BREYTON SURE รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อย ซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกันรับประกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอรถหรูสปอร์ต 2 ประตูคูเป้ค่ะ กับ C250 Coupe AMG Dynamic W205 นะคะ ปี 2017 เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 82,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ วันนี้เราเสนอขายราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ 1,159,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของออปชั่นคันนี้กันบ้างนะคะ กระจังหน้านะคะ Diamond Grille ค่ะ และคันนี้เขาก็มีจุดเด่นด้วยชุดแต่ง AMG รอบคันนะคะล้อแม็กลาย AMG ค่ะ ขนาด 19 นิ้วนะคะ ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างเท่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันต่อเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะเบาะ AMG แพ็กเกจสีแดงเบาะเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ พร้อมกับ Memory Seat 3 ตำแหน่งคู่หน้าเลยค่ะพวงมาลัย AMG ค่ะ มาพร้อมกับ Multifunction นะคะพร้อมกับ Paddle Shift นะคะ แล้วก็เกียร์คอ9 speed ค่ะ ชุดเครื่องเสียง Burmester นั่นเองค่ะ ในส่วนของจอกลางนะคะ ก็มีมาให้ค่ะ เป็นจอขนาด 8.8 นิ้วนะคะ วัสดุตกแต่งภายในเนี่ยจะเป็น Kevlar fiber นะคะ เป็นตัวสีดำทั้งหมดเลยค่อนข้างเท่เลยค่ะ ในส่วนของ touchpad ก็มีมาให้นะคะ ควบคุมหน้าจอได้เลยค่ะ การเชื่อมต่อเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ยังมี Navigator ในตัวด้วยนะคะ ด้านบนค่ะยังมาพร้อมกับหลังคา Panoramic Sunroof นะคะ สามารถไปปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ ม่านไฟฟ้าคันนี้ก็มีมาให้ค่ะ คันนี้เขาก็เป็นรถสปอร์ต2ประตูนะคะ สามารถนั่งได้4ที่นั่งเลยค่ะ และด้านหลังเนี่ยสามารถนั่งได้จริงนะคะเบาะค่อนข้างกว้างเลย ท่านใดสนใจค่ะ จากราคาออกห้างเนี่ย 3,790,000 บาทเลยนะคะ วันนี้ราคาย่อมเยามากๆค่ะ 1,159,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาต่อกันที่ดีไซน์ด้านหลังกันบ้างนะคะ ดีไซน์สปอร์ตเลยค่ะ ไฟหลัง LED นะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ เปิดปิดแบบระบบไฟฟ้าค่ะ หรือว่าจะกดจากกุญแจแบบยิงก็ได้นะคะ ที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยค่ะ เขาจะมีความยาวลึกไปถึงด้านในนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รถสวยประวัติศูนย์ค่ะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์เบนซิน4สูบค่ะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้า 350 นิวตันเมตรเลยนะคะ ท่านใดสนใจวันนี้เราเสนอขายราคาพิเศษค่ะ 1,159,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้นะคะยังแถมตัว warranty สูงสุด 2 ปี 70,000 โลให้อีกด้วยค่ะ ท่านใดสนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ช่องทางติดต่อเนี่ยอยู่ด้านล่างนี้เลย หรือว่าสแกน QR Code add ไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
เลย BREYTON SURE รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ BREYTON SURE รถใส่พรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ